ดังพูดให้ อย่าร้องดังๆพูดให้ใครพูดให้ใครได้ฟังพูดให้ใครได้พูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกันอยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอรักฉันอยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายก็ฉันจะร้องจะร้องให้ดังๆก็ฉันมันดีใจที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไปฉันขอแค่เพียงสักวันให้ฉันได้ทำหนึ่งใจให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันถึงฟ้าก็เพราะว่ามาจากใจฉันก็ร้องมันออกมาฉันสบายใจ ว้าวเอ๊ะท่อนนั้น ท่อนน้ำร้องอะไรฉันนะ ผมมีท่าหนึ่งอย่างนี้ครูไก่อะผมคิดไว้ลืมละ ฉันฉันก็แค่เพียงสักวันให้ฉันได้ทำใจฉันถึงฟัง ไม่ใช่ดิไม่รู้ว่าเป็นมองมา ให้ผู้คนมาไม่ไม่รู้ว่าใครต่อใคร ไม่ใช่ฉันอยากร้องดังๆพูดให้ใครได้ใครได้รู้ทั่วกันอยากจะร้องอยากจะร้องนี่นะอยากจะร้อง
เออดีเท่อะ
ดังๆพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอรักฉันมือมันท่อนมันคล้ายๆกันแหละ
อืม
แล้วผมก็จะสลับกันนิดนึงก็คงไม่มีใครรู้อยากจะร้องดังๆคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายก็ฉันจะร้องจะร้องให้ดังๆก็ฉันมันดีใจ ก็ฉันมันดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไปอยากจะตะโกนมันออกไปฉันก็แค่เพียงสักวันให้ฉันได้ทำดังใจให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันถึงฟ้า
อ๋อเข้าไปอ่ะ
ไม่ใช่ จำไม่ได้อะไร รู้รู้อะไรสักอย่างให้มันถึงฟ้าก็เพราะมันสุขใจฉันก็ร้องมันออกมาฉันสบายใจโอ้ไม่รู้ท่อนไหนตอนนั้นยังแบบคิดคิดอย่างนี้ทำอย่างนี้เลย ช่างมันคิดไม่ออกก็ใส่ไป อยากจะร้องดังดัง
ชอบท่าเนี้ย
เหมือน นี่เหมือนเต้นเลยอะร้องดังดัง
อยากจะร้องดังดังใช่ปะ
อืมผมทำอย่างนี้
อย่างนี้เหรอเออเดี๋ยวเท่
อยากจะร้องดังดัง รักมากมาย
กินไหม
ฉันจะร้องจะร้องให้ดังๆก็ฉันมันดีใจที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไป ฉันก็แค่เพียงสักวันให้ฉันได้ทำหนึ่งใจให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันถึงฟ้าก็เพราะว่ามาจากใจฉันก็ร้องมันออกมาฉันสบายใจ ว้าวจาดาดาดำจาดำตอนนี้ต้องเก็บไว้ก่อนเราจะไม่เอาออกไปเล่นนะฮะเดี๋ยวคนไม่รู้เอ้ยเดี๋ยวคนรู้หมดว่าเราจะเต้น
คนไม่รู้ ไม่ทันแล้วมั้งเขาดูตั้งแต่ซ้อมในห้องแล้ว
ไม่ตอนแรกไม่หันมา
อ๋อหันมาทำไมอ่ะ
ตอนซ้อมก็ไม่หันมา
วันนั้นพี่ถอดกางเกงในเหลือแต่กางเกงในตอนแรกไม่หันมาเงยหน้าขึ้นไปอย่างนี้เลย
หันมา
พอพี่เงยหน้ามาเจอปุ๊บก็เอ๊ะ
พี่หันมาทางนี้หน่อยเด็ หันมาทางนี้หน่อยได้ไหม อยากรู้ว่ามีชีวิตไหม แบบนิดนึงนิดนึง คือตอนกลางคืนผมแบบขอให้ช่วยปิดไฟไม่เคยปิดให้ผมเลย บอกพี่ครับช่วยปิดไฟหน่อยจะนอนไม่ปิดเลยนะ
แล้วว่ามันเห็นภาพเป็นอย่างเงี้ยเรียงมาแบบบุ้มอย่างเงี้ยออกมาเลยเออ
ใหญ่ วายอยู่แล้วแหละ ไม่นะหันหน่อยได้ไหมเอาไม่ไม่หันปิดนะ เปิดเพลงดีกว่า
อุ้ย
ฮะ
หันมาเจอกล้องตัวนี้
ไม่แบตจะหมดอ่ะ
ป้ากินผัก
จาราดาดัมจาดัม
ตอนแสดงให้ครูรอดดูคนเดียว
จาดา